วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ตี๋ใหญ่ปล้นครั้งแรก ก่อนที่ตี๋ใหญ่จะกลายเป็นจอมโจรที่ทางตำรวจต้องการตัวมากที่สุด ชีวิตในวัยเด็กของเขาค่อนข้างยากลำบาก เขาเกิดและเติบโตมาจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี จบการศึกษาแค่ชั้นป.4 ครอบครัวมีอาชีพทำสวน จนกระทั่งอายุ 17 ปี เขาตัดสินใจไปเผชิญโชคที่กรุงเทพ โดยไปรับจ้างล่องเรือขนแตงโมเข้าเมืองหลวงกับญาติคนหนึ่ง ถึงพ่อแม่ของตี๋ใหญ่จะไม่เห็นด้วย แต่ตี๋ใหญ่ก็พยายามขอร้อง จนพ่อกับแม่ยอมใจอ่อน ตี๋ใหญ่รับปากพ่อกับแม่ว่าจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน และเอาตัวรอดในกรุงเทพให้ได้ การจากบ้านเกิดของตี๋ใหญ่ในครั้งนี้ ไม่มีใครในครอบครัวสังหรณ์ใจแม้แต่น้อย ว่าเส้นทางชีวิตของตี๋ใหญ่กำลังจะก้าวสู่การเป็นจอมโจรนับตั้งแต่นั้นมา การใช้ชีวิตในเมืองหลวงมันไม่ได้เป็นดังที่ตี๋ใหญ่คิดเอาไว้ ทุกคนต่างทำงานปากกัดตีนถีบเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย ตี๋ใหญ่ก็เช่นกัน เขายังเป็นวัยรุ่นเรี่ยวแรงยังดีทำให้เงินที่เขาหามาได้จากการทำงานหนัก หมดไปกับเหล้าบุหรี่และการเที่ยวผู้หญิงตามสถานเริงรมย์ต่างๆมิหนำซ้ำเขากับเพื่อนๆยังมีเรื่องชกต่อยกับคู่อริอยู่เป็นประจำ ตี๋ใหญ่ได้กลายเป็นคนละคนจากเด็กขยันเชื่อฟังพ่อแม่และตั้งใจทำงานเก็บเงิน แต่วันนี้เขากลายเป็นนักสู้ตั้งตัวเป็นนักเลงอันธพาลมีเรื่องชกต่อยไปทั่ว สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อความอยู่รอดของตัวเขาเอง เพราะในเมืองหลวงไม่มีที่ให้สำหรับคนที่อ่อนแอ ตี๋ใหญ่จึงเริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ตี๋ใหญ่ไปมีเรื่องกับนักเลงเจ้าถิ่นมหานาค เขาเล่นงานฝ่ายตรงข้ามเกือบตาย โดยคู่อริที่ถูกทำร้ายเป็นลูกคนมีอิทธิพล ทำให้ตี๋ใหญ่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปกบดานที่ต่างจังหวัด โดยไปอยู่ใต้อานัตของเสี่ยปิ่น ซึ่งเป็นเจ้าพ่อท่าฉลอม ตี๋ใหญ่มีหน้าที่ดูแลโรงน้ำชาและซ่องโสเพณี ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นบรรดาหนุ่มเรือตังเกที่ทำประมงในย่านนั้น การเป็นคนคุมสถานที่เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีหนุ่มร้อยพ่อพันแม่แวะเวียนเข้ามาหาความสุขเป็นประจำ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นหนุ่มวัยลำพอง การสั่งสอนนักเที่ยวขี้เมาและโวยวายหาเรื่องลูกค้าคนอื่น จึงจำเป็นต้องใช้กำลังเพียงอย่างเดียว ด้วยค่าจ้างที่แสนงามทำให้ตี๋ใหญ่ปฏิเสธงานนี้ไม่ได้ จากหนุ่มบ้านนอกที่รบราฆ่าฟันด้วยมีดด้วยไม้มาตลอด แต่วันนี้เขาคิดหาปืนสักกระบอกมาไว้คู่กาย ในสมัยนั้นถ้ามีเงินการหาปืนสักกระบอกก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะในช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามเวียดนาม การซื้อขายอาวุธสงครามตามชายแดนถือเป็นเรื่องปกติ ประกอบกับมีนายเป็นเจ้าของธุรกิจโรงน้ำชาและซ่องโสเภณี เพียงเวลาไม่นานนักตี๋ใหญ่ก็ได้ปืนพกขนาด 11 มม.มาเป็นเพื่อนคู่ใจ โดยการช่วยเหลือของเสี่ยปิ่น เมื่อไหร่ที่มีเวลาว่าง เขากับประชามักจะขับรถออกจากท่าฉลอม โดยใช้รถของเสี่ยปิ่นไปซ้อมยิงปืนเป็นประจำ มีบางครั้งที่ตี๋ใหญ่ต้องการลองของจริง ถึงขั้นบุกไปยิงคู่อริถึงถิ่นก็มีมาแล้ว แม้ตี๋ใหญ่จะเป็นนักเลงอันธพาลที่เที่ยวตีรันฟันแทงไปทั่ว แต่เมื่อมีเวลาว่างจากงานคุมโรงน้ำชา เขาจะคอยไปรับใช้หลวงพ่อสุดเกจิชื่อดังแห่งวัดกาหลงอยู่เป็นประจำ ด้วยความที่เป็นหนุ่มพูดจาไพเราะ มีความอ่อนน้อมต่อผู้อาวุโส ชอบศึกษาตำราพุทธาคม นอกจากนี้ตี๋ใหญ่ยังสนิทสนมกับพระและสามเณรหลายรูปในวัด แน่นอนว่าตี๋ใหญ่ก็เป็นคนที่หลวงพ่อสุดเอ็นดูเป็นพิเศษ เมื่อไหร่ที่มีงานพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลของวัดกาหลง เพื่อหาเงินปฏิสังขรณ์อารามต่างๆที่ทรุดโทรม ซึ่งที่ผ่านมาตี๋ใหญ่จะคอยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ทุกงาน หลวงพ่อสุดจึงได้มอบตะกรุดโทนพร้อมคาถาป้องกันตัว เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนที่ตี๋ใหญ่ทำความดีให้แก่วัดกาหลงตลอดมา ซึ่งในเวลาต่อมาสมพรกับจรูนสองเพื่อนซี้ของตี๋ใหญ่ได้นำเรื่องราวที่ตนเองไปเจอขุมทรัพย์ในเมืองหลวงมาปรึกษา เป้าหมายที่ว่าก็คือร้านเพชรที่เปิดกิจการอยู่ในโรงแรมเอเชีย ถ้าหากปล้นสำเร็จจะได้เงินก้อนโตมาใช้จ่าย ในตอนนี้ตี๋ใหญ่กลายเป็นนักเลงเต็มตัว เขามีประสบการณ์ตีรันฟันแทงมานับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งเมื่อเขามีปืน 11 มม.ไว้ในครอบครอง ทำให้นักเลงเชื้อสายจีนคนนี้ไม่ต่างจากเสือติดปีก อีกทั้งตัวตี๋ใหญ่เองก็ถูกตำรวจตามจับเพราะคดีก่อนหน้านี้ ลำพังทำงานเป็นคนคุมซ่อง ไม่มีทางที่เขาจะได้จับเงินก้อนโตแน่นอน ดีไม่ดีเขาอาจแก่ตายเสียก่อน แต่อย่างไรก็ตามด้วยความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทำให้การตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย การขอลาเสี่ยปิ่นจึงเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก เพราะช่วงที่ตี๋ใหญ่กับเพื่อนลำบากมา ก็ได้เสี่ยปิ่นเป็นคนอุปการะเอาไว้ ถือเป็นบุญคุณใหญ่หลวง ทำให้คืนนั้นตี๋ใหญ่ต้องนอนคิดหนักทั้งคืน วันต่อมาตี๋ใหญ่กับพรรคพวกตัดสินใจขอเข้าพบเสี่ยปิ่นตั้งแต่เช้า เพื่อขอลาออกจากงาน โดยตี๋ใหญ่อ้างกับเสี่ยปิ่นว่า จะลองไปเผชิญโชคทางภาคใต้เพื่อเดินตามทางของตัวเอง แม้เสี่ยปิ่นจะพยายามขอร้องให้อยู่ต่อ แต่ก็ไม่สำเร็จ ในกลุ่มของตี๋ใหญ่เขาถูกยกย่องให้เป็นหัวหน้าทีม เพราะเขาเป็นคนละเอียดรอบคอบ รูปร่างกำยำแข็งแรง หน้าตาคมดุ แถมที่ผ่านมาได้สร้างวีรกรรมมานับครั้งไม่ถ้วน การปล้นร้านเพชรในครั้งนี้ ตี๋ใหญ่จึงเป็นคนนำทีม ถึงแม้จะเป็นการปล้นครั้งแรก แต่ด้วยนิสัยของเขาที่เป็นคนละเอียดรอบคอบ เขาจึงต้องไปดูเป้าหมายด้วยตัวเอง ทันทีที่เดินทางเข้าเมืองหลวงพร้อมกับพรรคพวกอีก5คนทุกคนต้องสลัดคราบนักเลงบ้านนอกออกให้หมดโดยการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ทันสมัยเพื่อเดินเข้าไปสำรวจลู่ทางในโรงแรม นอกจากนี้ตี๋ใหญ่ยังได้ชักชวนนางบุญปันไปแกล้งเป็นคนเดินควงเพื่อไปชมเครื่องประดับในร้านอีกด้วย ตี๋ใหญ่กับพรรคพวกแฝงตัวอยู่ในโรงแรมหรูนานถึง3ชั่วโมงเพื่อเก็บข้อมูลและทางหนีทีไล่ หลังออกจากโรงแรมเอเชียตี๋ใหญ่กับพรรคพวกเดินไปสั่งเครื่องดื่มบริเวณเชิงสะพานราชเทวี ก่อนใช้โต๊ะของร้านนั่งดื่มกินพร้อมร่างแผนผังทางเข้าออกของโรงแรมไปด้วย นอกจากนี้ตี๋ใหญ่ยังสังเกตดูความเคลื่อนไหวของยานพาหนะที่วิ่งผ่านไปผ่านมาในละแวกนั้นอยู่พักใหญ่ ก่อนลุกขึ้นไปจ่ายค่าเครื่องดื่มแล้วเดินกลับ จากการสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดทำให้ตี๋ใหญ่รู้ว่าบริเวณนั้นมียานพาหนะสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก เขาจึงควรเลือกเวลาลงมือที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงผู้คนบริเวณนั้นให้ได้มากที่สุด แม้การเข้าปล้นร้านเพชรจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ขั้นตอนการหลบหนีก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ดังนั้นยานพาหนะที่ใช้ในการหลบหนีต้องถูกเตรียมไว้ให้พร้อม ภายในเย็นวันนั้นตี๋ใหญ่เรียกทุกคนมาประชุมที่ห้องเพื่อมอบหมายหน้าที่ของแต่ละคนให้ไปสำรวจเส้นทางช่วงที่หนีออกจากโรงแรมและตอนเข้าปล้น ว่าช่วงเวลาไหนปลอดคนและยานพาหนะที่สุด นอกจากนี้ตี๋ใหญ่ยังให้ทุกคนสังเกตอีกว่าจุดไหนบ้างของโรงแรมหรือบริเวณใกล้เคียงที่มีตำรวจและพนักงานรักษาความปลอดภัยบ้าง รวมไปถึงการสำรวจเส้นทางสำรองเพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น แล้วนำรายละเอียดทั้งหมดมาสรุปแผนการครั้งสุดท้าย3 วันต่อมาตี๋ใหญ่นำพรรคพวกอีก5คนพร้อมกับนางบุญปัน เดินมุ่งหน้าเข้าไปที่โรงแรมเอเชีย โดยส่งนายสมพรกับนายอานันท์พร้อมกับสาวบุญปันที่แต่งตัวดูมีฐานะกว่าใครเพื่อนเดินเข้าไปในร้านเพชร โดยให้นางบุญปันแกล้งทำทีเข้าไปชมเครื่องเพชรในร้าน การเล่นละครสุดเนียนของนางบุญปันทำให้ไม่มีพนักงานคนไหนสงสัย เธอถูกต้อนรับอย่างดีจากพนักงาน พอจังหวะที่ร้านปลอดคนตี๋ใหญ่กับพรรคพวกก็มุ่งหน้าเดินเข้าร้านเพชรทันที ตี๋ใหญ่ใช้ปืนจี้พนักงานในร้านพร้อมออกคำสั่งให้ทุกคนอยู่ในความสงบห้ามขัดขืนเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะถูกยิงทิ้ง พรรคพวกของตี๋ใหญ่ช่วยกันกวาดเงินสดและเครื่องประดับลงในกระเป๋าที่เตรียมมาอย่างใจเย็น ตี๋ใหญ่กำหนดเวลาการปล้นแค่5 นาทีตามแผนที่วางเอาไว้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เมื่อถึงเวลาตามกำหนดตี๋ใหญ่ที่คุมเชิงอยู่ด้านหลังส่งซิกให้กับพรรคพวกทำตามแผน โดยพรรคพวกทุกคนทำตามอย่างไม่รอช้า หลังจากเข้าปล้นอย่างอุกอาจทั้งหมดรีบวิ่งไปขึ้นรถเก๋งที่เช่ามา ระหว่างที่วิ่งหลบหนีเพื่อไปขึ้นรถได้มีพนักงานรักษาความปลอดภัยเข้ามาขัดขวางทั้งสองฝ่ายจึงเกิดการปะทะกัน ด้วยจำนวนคนที่มากกว่าทำให้กลุ่มของตี๋ใหญ่สาดกระสุนสังหารเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งราย ก่อนทุกคนจะวิ่งขึ้นรถแล้วทะยานออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว การปล้นร้านเพชรในครั้งนี้ กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับคนร้ายมาลงโทษได้ แม้จะเป็นการปล้นครั้งแรกของตี๋ใหญ่ แต่เขากับพรรคพวกก็ปล้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ และทุกคนก็ได้ส่วนแบ่งตามที่ตกลงกันไว้ แต่อย่างไรก็ตาม เงินที่ได้มาอย่างง่ายๆ มันก็หมดไปแบบง่ายๆเช่นกัน ด้วยนิสัยหนุ่มเจ้าสำราญบวกกับตี๋ใหญ่เป็นนักพนันไฮโลตัวยง ทำให้เงินที่เขาปล้นมาได้ หมดลงไปอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่วันนั้น ตี๋ใหญ่ก็ออกปล้นทุกครั้งที่ต้องการเงินมาใช้จ่าย ทำให้เขากลายเป็นจอมโจรที่ทางตำรวจต้องการตัวมากที่สุด พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ